แดกปาร์ตี้กลุ่มแล้ว
นั่นเหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมอยู่นิดๆหน่อยๆ
อืม
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
เอาหวานสิ ปาร์ตี้ไง สำหรับคลิปนี้นะคะแล้วขอบคุณนะคะ
ขอบคุณสถานที่
สำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ ขนมนะคะ
แล้วก็
ไม่สปอนเซอร์นะคะแวะซื้อเองเมื่อกี้สุดร้อนนะคะ เงินตัวเองนะคะ
เงินตัวเอง
สปอนเซอร์ก็เข้าได้นะคะ
เข้าได้ อะไรอ่ะพูดว่าอะไรก่อนอะ
เชื่อ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองสาว แห่งช่อง อะไรคะ
APY แล้วบอกสองสาว APY ก่อน
อ๋อ เราคือใช่ค่ะ จาก Suzuki APY หนึ่งสองสาว
ใช
วัน่นี้นะคะ เราก็มาออกทริปการพานอนเลยค่ะ
พานอสเซเลริโอออกทริป
หลัง ออกทริปนะที่ไหนเนี่ยแถวไหน
ไม่บอก
คุณมีแม่น้ำด้วยอ่ะ
ไม่บอก
มีแม่น้ำด้วย
สันเขื่อน
จะอย่างนี้ไม่ได้นะคะน้องฟ้าไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่ ไม่ได้หรอ
นี่นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาเมามอยออกทริปใช่ไหมก็จะเมามอย ก็เดี๋ยวตกเทรนเนาะน้องฟ้า
เดี๋ยวไม่ตามเทรน
เราอยากแบบมาดูน้ำเขื่อน
ดูเขา
เวลานี้เอ้ยดูเขื่อนแบบ
เอาเวลานี้ไม่ได้ 4 ทุ่มเอ้ยไม่ได้
ต้องสี่ทุ่ม เฮ้ย
4 ทุ่มก็ไม่ได้มันดึกไป
ได้สิโอเคก็อ่ะมาดูดีกว่าว่าน้องเซเลของเรา น้องฟ้าขับขึ้นเขื่อนได้ไหม
ขับได้สิเนาะไม่โค้งด้วยแล้วก็เกาะถนนดีเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งเราเติมน้ำมันมาแค่300
อ๋อ แล้ว
อยู่ตรงเนี้ยก็คือลดไป 2ลดไปตอนนี้เหลือขีดเดียว
ก็คือ300 ป่ะ อ๋อเหลือขีดเดียวเติมมา300ตอนนี้เหลือ300ป่ะ มันต้องลดสิมันลดนะลูกค้า
มันกินน้ำมันนะ
เติม 300ก็คือกินน้ำมา
ก็จะบอกว่าของเราเนี่ยมันประหยัดสุดแล้วตอนนี้น้ำมันลิตรแล้วเท่าไหร่ตอกย้ำตอกย้ำ
ใช่ 41 2เดี๋ยวถึง5บอกไปถึง5บางรุ่น
ถึง5เลยเหรอ
5ไม่รู้ไป
เราต้องเลิกใช้แล้วแหละยี่ห้ออื่นนะเอ้
เฮ้ย
ย
ประหยัดขนาดนี้ต้องปะล่ะ
นะ
ต้องแล้วปะล่ะ
ต้องแล้วแหละต้องเข้าแล้วแหละ
อะไรอ่ะ ต้องเข้าแล้วแหละเซเลต้องเข้าแล้วแหละ
เซเล
แล้วค่ะบอกว่า
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
เซเลใช่ไหม
เซเลแหละดีนะเขาประหยัดนะเนี่ยอันเนี้ยไม่บอกใครเลยน้องฟ้าประหยัดมาก
ประหยัดเด้อ ว่า อ๋อ
แล้วพื้นที่กว้างมากบอกเลยกว้างมาก
กิจกรรมได้ไหมกิจกรรม
เฮ้ย
เอ้ย
ตีแบดเหรอเฮ้ยไม่ได้ เมา
ยังไง
พับเบาะได้
เบาะหลังอะ
ต้องปิดปะล่ะปิดไฟปะล่ะ
ไม่ต้องปิดหรอก
เฮ้ยสว่างไป
ชมบรรยากาศ
เอ้ยปิดเอ้ย
เอ้ย
อะไรเราอะไร
แบ่งปันแบ่ง
ก็บอกแต่ก็จะสื่อว่าน้องเล็กของเราเซเลของเราประหยัดด้วยพื้นที่ก็กว้างมากนะกว้างแบบกว้างมากมากมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพับเบาะได้ด้วยเบาะหลังนะคะเบาะ
พับเบาะหลัง
พับได้
เบาะหน้าพับได้ไหมคะ
ได้นิดหน่อย
โอเอเอ็นได้เอาเอ็นได้พอแบบมัน
แบบไว้จับ
เฮ้ย
ไม่ให้แบบผลักไปข้างหน้า เวลาเบรกแบบจับได้
โอ้ โอ้ย
จะหายใจคว่ำ
เกือบจะขึ้น11บวกบวกไปเลยนะคะโอ้ย
ท่านผู้ปกครองที่ดูอยู่กรุณาปิดหูลูกด่วน
ปิดหูปิดตาเปิดตาป่ะคะปิดอย่างนี้
เซ็นเซอร์ไปเลยตืด
ก็จะบอกว่าใครเนาะกำลังที่แบบมองหารถเล็กนะคุณฟ้ารถเล็กและประหยัดคุ้มค่าพื้นที่ใช้สอยนะแนะนำเลยน้องด้านหลังนะคะ
น้องด้านหลังน้องเซเลริโอของเรา
น้องด้านหลังนะคะเซเลโรของเรานั่นเองนะคะราคาก็ยัง
ย่อมเยาน่ารักสุดๆผู้เยาว์นะ
ราคาผู้เยาว์มาก ราคาน่ารักมาก
ของเราอาจจะบอกก่อนมี3รุ่น
มี3รุ่น
มีเกียร์ธรรมดาด้วย
รุ่นอะไรบ้างคะ ออโต้มีไหม
มี GA ออโต้มี GA เป็นเกียร์ธรรมดานะคะราคา 328,000 บาทนะคะแล้วก็อันนี้
อ่าฮะ
GL เป็นรองท็อปนะคะราคา 408,000 บาทมากไหม
โอ้ถูก มากโอ้ยถูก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 
ยังไม่หมดค่ะคุณค่ะเรามีตัวท็อปสุดนะคะเป็น
โอ้ยจริง จริง
เนาะมันต้องไป
เรื่องจริงปะเนี่ยมันจะโอ้มันจะหลายรุ่นไปเลยป่ะ
มันมี3 รุ่นมี3รุ่นตัวท็อปของเราจะอยู่ที่ 437,000 บาท เป็นไง
ถูกไม่ไหว
ถูกหวยรางวัลที่1นี้ซื้อได้10กว่าคันเลยนะ
ถูก ไปแจกเลยปะ
ไม่แจกสิขับเอง
ซื้อขับเอง 10คันพร้อมกันเนี่ยนะไม่ได้สิอ๋อ
เราปังคนมันปังอย่างเงี้ย
คนมันปังนะคะ
จึ้งไปเลยแม่
แล้วมีหรือเปล่าสต็อกเนี่ยมันจะขายเอลมีหรือเปล่ามีรถหรือเปล่า
ไม่อยากจะพูดเดือนนี้ก็แบบ
อ่ะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอ่ะพูดก็ได้
ขอโม้นิดนึง
อ่ะโมเชิญ
เดือนนี้ก็จะแบบว่าเบาๆอ่ะ 7,000 รับจองเข้ามาเป็นไงคุณแพรวเป็นไง
ปังมากเดี๋ยวเปิดก่อนเดี๋ยวเปิดทิ้งก่อนมา
ส่งวันไหนบ้าง มีวันพักไหมมีวันพักไหม
ไม่มีสิ
เนาะเหนื่อยมาก
วันอาทิตย์ต้องทำงานอะนับแล้วก็
มีเซลล์ที่ไหนไม่ทำนะคะเซลล์ที่นี่ทำเนาะ
เราทำ มาทำอะไรมาปิดประตูโชว์รูม
เอารถไปส่ง
ไม่แบบว่าส่งลูกค้ารับโลสะดวกเมื่อไหร่ก็บอกเรานะคะทีม่งาน
ใช
APY ของเรานะคะส่งทุกวันไม่มีวันนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ไม่ยันนะ
เสาร์อาทิตย์ไป ลุย
อาจจะตี 2ตี 3มา
ไปก็
รับมาไหม มาต้องมา
ก็เนี่ยแหละเราสองสาวก็คือแม่ค้าสายลุยนะบอกเลย
ใส่ลุยนะคะใส่ลุย
ลุยไปทุกที่นะคะ
นะคะพร้อมเมื่อไหร่สะดวกเมื่อไหร่ก็
ใช่
ทักมาอยากรับช่วงไหน
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็พะเยาเดี๋ยวก็จะไปไหนอีกเดือนหน้า
พะเยา สุรินทร์ไปดูสุรินทร์ใกล้
เบา
ใกล้มาก
เบาๆสุรินทร์ก็แค่หน้าปากซอย
ถ้าจะเอาก็บอกแค่ปากซอยจะ
แค่ปากซอย APY
ถ้าซื้อกับพวกเราก็คือสุรินทร์ก็ปากซอยพะเยาก็เนี่ยเหมือนเลยทักซอยถัดไปใกล้ๆนะคะอยู่ทั่วไหนทั่วไทยเนาะอยากซื้อกับพวกเรานะคะก็ได้เลยเดี๋ยวเราส่งให้ฟรีถึง
แหละ ได้หมด ฟรีถึงที่ถึงมือ
หน้าบ้านเลยปะ
ถึงมือลูกค้าแหละ
ถึงมือเลยอ่ะถึงมือเลยนะน้องฟ้าบอกส่งถึงมือจับได้เลยอ๋อ
ลูกค้าจับ แตะต้องได้เลย
พวกเราค่ะส่งฟรีมีแล้วไฟแนนซ์ล่ะคะพี่ฟ้า
ไฟแนนซ์ก็เซ็นถึงที่ฟรี
อ๋อฟรีไม่ชาร์จ
ฟรีไม่ชาร์จ
ใช่โชว์รูมนี้มันจะปังไปไหนจะฟรีทุกอย่างมันไม่ได้นะคะแล้วผ่อนล่ะแพงหรือเปล่า
ปังเนาะ จะมาผกมาแพงอะไร
จะพงอะไรเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ย 6,000 นิด
เฮ้ ถูก
ผ่อนถูกอย่างกับมอไซค์
โอ้ยมอไซค์สี่ล้อเอาไงก่อนมีหลังคานั่งได้
กันฝนมีแอร์ด้วย
มีแอร์เย็นฉ่ำ แอร์เย็นฉ่ำเนี่ยนั่งรถมานะถ้าห่มนะหนาว
มีเบาะนั่งด้วยนะ ร้อนนะ
หนาวแอร์สั่นเลยแอร์ตกเลยนะจิ๋วแต่แบบเฮ้ยแอร์แบบหนาวมากหนาวแบบ
จิ๋วแต่แจ๋ว
เฮ้ยหนูว่าอยู่ขั้วโลกเหนือหนาวแอร์เย็น
จิมมี่เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
หนาวแบบหนาวสั่นอันนู้นเป็นใครประมาณนี้
เราก็ไปไกลแล้ว
อ่ะเราก็ไปไกลก็คือ
จริงๆเราก็อยู่
จะบอกว่าเนี่ยนะคะสรุปเลยสองคลิปนี้เราจะบอกว่าน้องเซเลของเราค่ะใช้งานได้จริงๆก็คือสามารถขึ้นเขื่อนได้จริง
ขึ้นเขาได้
ครับ ถ้าขึ้นเขาลงเขา
โอเค work ติดถนน้เกาะถนนมาก
ก็ได ไม่โค้ง
ไม่โค้ง
เกาะทุกโค้งจริงๆไม่หลุดเลยสักโค้ง
เขาเรียกว่า ไม่หลุดโค้งไม่โคลงเคลง
ประมาณนะแล้วคือประหยัดน้ำมันก็คือต้องประหยัดไหมคะ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลยเซเรของเราประหยัดด้วยนะคะแล้วพื้นที่ก็กว้างจริงๆค่ะใช้งานได้จริงทุกจะบอกทุกซอกก็อะไรอยู่แต่มันจะยังไงวะทุกมุม
ทุกซอกทุกมุม
ต้องสับยังไง
ก็คือมันใช้งานได้ทั้งคันนั่นแหละคุณขาไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในรถกิจกรรมนอกรถแคมปิ้ง
ใช่ คือพื้นที่ใช้สอย คุณฟ้าไปเรียกกิจกรรมในรถมากวะค่ะ เฮ้ย
กิจกรรมในรถก็แบบว่าออกแคมปิ้งกับเพื่อนเพื่อนสาวนั่งเมามอย
เพื่อนสาวมามอหรือว่าถ้าครอบครัวเอาน้องกัดกัน
เบาลูกเบา
ถ้าแบบครอบครัวเลี้ยงลูกเฮ้ยระหว่างลูกหลับเอาลูกวางหลังเบาะพับเบาะลงสวีทกันต่อคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้อุ้ยขนลุก้เนาะ
พับก่อนใส่ ได กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเอาฟูกใส่
ขนลุกอะลูกหลับ เฮ้ย
ให้ลูกนอน เดี๋ยวนี้เขามีคาร์ซีทนะเธอ
ต้องนะ
กฎหมาย
ใช่ใช่คาซีทอันเนี้ยต้องมา
ใครไม่มีคาร์ซีทในรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยโดนปรับ 2,000 นะจ๊ะ
1,000ได้ไหมคะ
ไม่ได้สิรัฐบาล
เขาคือ 2,000เลยเหรอ
บอกมาว่า 2,000
ต่อเลยไหมล่ะ
อย่าไปต่อเขาเลย
<laughs> ต้องมีคาร์ซีทนะใครที่แบบมีลูกเล็กลูกเล็กลูกเด็ก
มีลูกเล็กตั้งแต่แรกเกิดถึง6 ขวบ
ต้องมีคาร์ซีท
อยากเข้ากล้อง
มีเพื่อนแล้วแหละไม่เหงาแหละน้องอ่ะเข้าใจแหละ
น้องลูกเดี๋ยวทำงานก่อน
เนี่ยสนใจเซเลแหละดูออกนะคะก็คือเห็นไหมอัดกันอยู่โอ้ยน้อง น้อง
น้องต้องลุกน้องต้องออกจากกล้องก่อนนะนะคะเดี๋ยวเราต่อเรื่องคาร์ซีทก็คือถามว่าเซเลเราสามารถล็อกคาร์ซีทได้ไหมมันล็อกได้อยู่แล้วสำหรับคาร์ซีทที่
ประมาณนี้
เขามีตัวล็อกมาแล้ว
ด้านหลังกับตัว
ใช่
เบลใช่ไหมคุณฟ้า
ใช่เป็น belt นะคะของเรานะมีอยู่แล้วแล้วก็มันจะเป็นแบบเหมือนเป็น belt เด็กที่อยู่ในคาร์ซีทอีกทีหนึ่งนะคะมันสามารถล็อกได้
ใช่
ก็คือจะบอกว่าเซเลของเราอ่ะ มันล็อกคาร์ซีทได้นะคะก็คือที่นั่งเด็ก
ใช่
<laughs> มันเป็นยังไงคะคุณแพรว
ใช่ค่ะมันดีนะคะ
มันดีสิ
มันต้องล็อกคาร์ซีทได้
ใช่เพราะว่าถ้าไม่มีก็คือ
ก็คือโดนจับ 2,000 2,000เยอะนะเอาตรงๆมันก็แพงเผลอๆส่งมาเพิ่มมี4,000ผ่อนรถได้เลยอ่ะ
2,000 นะ เติมน้ำมันนะเติมน้ำมันนะช่วงเนี้ย ใช่
ทำไมเขาคิด2,000อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามลุงไหม
1,500 เฮ้ย
อ๋อ ลุงข้างบ้าน
อันนี้ แพรไม่เกี่ยวนะคะ
ข้างบ้านมีคุณลุง
ขอแม่เป็นคุณลุงข้างบ้านนั่นเองนะคะ
มีคุณลุง คุณลุงชอบฟังข่าวก็ถามคุณลุงนิดนึง
อ๋อ ก็นี่ก็คือคลิปนี้ก็มาแบบสรุปประเด็นแล้วเลาะประเด็นแล้วล่าสุดประเด็น
ลิ้นมันก็จะพันๆหน่อยออกทริปกับสองสาวก็จะลิ้นพันๆหน่อย
เอาลิ้นก็จะผ่านเพราะ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะคะแต่ก็
<laughs>
เนี่ยก็ถูกอ่ะด้านหลังเนี่ยก็ถูก
ก็คือถูกราคาปังราคาจึ้งๆ
นะคะก็ปลาจึงฟาดฟาดไปเลยไหมคะน้องฟ้า
ฟาดไปเลยค่ะ
เอาไปเลย3 คันพร้อมส่งไหมคะ
มีสิรอเลยล่ะ
เฮ้ย ทำไมโชว์รูมซูซูกิ PY เนี่ยมันรถมันปังขนาดนี้เนี่ย
มันปังบอกแล้ว
ไม่พร้อมส่งด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีโปรแบบว่าสับ
สับใหม่
โปรสับใหม่มาก โปรของแต่ละเซลล์
โปร โมชั่นใช่ไหมคะโปรโมชั่น
คุณนี่ไม่เข้าตามยุคแล้ว
เนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะอันนี้คือแบบมาเมาส์มอยรายการเนาะแบบช่องเดี๋ยวช่องจะเงียบเหงานะคะ
คุณไม่ตามยุคเลย ใช
สอง่สาวก็พามาถึงการใช้งานแล้วออกทริปประมาณนี้คือมันใช้ได้จ่ริงๆนะคะ
ออกทริปใช ใช้งานได้จริงแล้วก็ช่วงล่างก็คือ work เลิศอยู่
ช่วงล่างแน่น ใช่ไหมคะ
แน่นตับ
อันเนี้ย18ต้อง 11บวกต้องเข้าป่ะ
<laughs> ต้องขึ้นนะต้องขึ้นนะ
11บวกแล้ว
กรุณาใช้อะไรนะวิจารณญาณในการ
วิทยายานนะคะเรียนยานนี่แหละ
รับฟัง ฟังอย่างเดียวไม่ต้องชม
ฟังอะดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มากับสองสาวประมาณนี้นะคะถ้าลูกค้าลูกเพจลูกฉันลูกเพจลูกค้ามาแล้ว
<laughs> ลูกค้าท่านผู้ชมแล้วกันท่านผู้ชม
จะเรียกว่าอะไร ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะอยากได้หัวข้อประมาณไหนอยากให้เราไปรีวิวที่ไหนอยากลองให้ลองขับไปไหนนะยกเว้นลงน้ำมันขับไม่ได้ลูกค้านี่มันไม่ใช่ยันไม่ใช่เรือ
<chuckles> หรือ
ไม่ใช่เรือดำน้ำลูกค้า
นี่ฟ้าไม่เกี่ยวนะคะลุง <laughs> ไม่ใช่
แล้วเราจะขับบนถนนอย่างเดียวนะคะก็เรียกกันใช้กันจริงๆมาสรุปมันใช้ได้จริงๆนะคะ
ใช้ได้ มัน work อยู่เด้อ
work แหละนะคะขับขึ้นเขื่อนไปทะเลไปบางคนมีเหมือนกันพี่ฟ้าถามว่า
ไปไหน ว่า
ขึ้นเขาได้ไหม
ขึ้นได้สินี่ฉันก็ขึ้นมาแล้ว
เนี่ยล่าสุดถามว่าอะไรนะไปเพชรบูรณ์ได้ไหมคือรถยนต์มันต้องจำกัดเขตเหรอคุณฟ้า
ไม่จำกัดค่ะเพราะว่าเนี่ย เมื่อตอนต้นเดือนที่บอกว่าไปพะเยามาพะเยาก็ขึ้นเขานะคุณฉันวนขึ้นไปส่งลูกค้ายันบนเขาเลยฉันก็ไปมาแล้ว
โอ้ ใช่ เพราะลูกค้าบางคนที่รถเล็กเนี่ยมันจะไปได้แบบจังหวัดนี้ไม่ได
เครื่องยนต์มันจะอ้ืดมันจะขึ้นไม่ได
อะไรอย่างเงี้ยคือพวก้เราเนาะใช้พวกเราผ่านการใช้งานจริงมาแล้วมันสามารถ่
ใช
ใช้งานได้จริงๆลูกค้าจริงๆ
ใช่แล้วก็จะมีลูกค้ามารีวิวนะท่านผู้ชมไปดูได้นะคะ
ใช่ ไปดูได้ใครจะมาซื้อกับเซลล์พวกแพรวไอ้สับซูซูกิ APY มาซื้อที่นี่ได้นะคะไปดูได้
ใช่ ใช่ ชอบคนไหนก็ซื้อคนนั้น
ซื้อก็ชอบแพรวก็ซื้อกับแพรว
แต่อุดหนุน APY เรานิดนึง
ต้องเป็นซูซูกิ APY เท่านั้นนะคะรับประกันนะคะ
ใช่ รับประกัน
บริการนะคะบอกเลยว่าเกิน 101
เกิน 100 ของแถมก็เกิน100
เกิน100ทุกอย่างเกิน100หมด
102
พวกเราก็เกินเหมือนกันนะ
<laughs> สติ
พลาสติกก็เกินอะไรประมาณนี้
สติก็เกินปัญญาก็เกิน
ลูกค้าบอกว่าได้ดูคลิปมาเนี่ยจับได้ไม่กี่แค่คืนเขื่อนนั่นแหละจะประเด็นได้คืนเขื่อนซีด
ก็คือเดี๋ยวคลิปต่อไปก็คือน้องฟางกับน้องแพรวไม่ต้อง
ไม่ต้องมาแล้ว
อยู่ด้วยกันแต่ถ้าใครชอบเราสองสาวนะคะคอมเมนต์ไว้
เฮ้ย ก็ อยากให้เซลล์แบบช่องไหนช่อง
เดี๋ยวเราจะพาออกทริปอีก
มาเมาส์ ขับไปไหนคะ
นะแคมปิ้ง
แคมปิ้งแคมป์อีกแล้วแคมป์อีกแล้ว
สองสาวแคมปิ้งนี่ไงมันเป็นช่องไรายการเรา
เห็นไหมคะก็จะออกคลิปว่าเนี่ยมีแก้วหนึ่งใบกับใจเหงาเงาเอ้ยไม่เหงาสมาสองคนไม่เหงานะมีแก้วหนึ่งใบนะก็คือเนี่ยพาน้องไปทุกทริปเลยเนาะอันนี้จะมาแบบว่าขึ้นเขื่อนเพราะเดี๋ยวตกเทรนนะคะ
สองสาวแคมปิ้งออกทริป เออโอ้ย เออไม่เหงานะ ใช่ เดี๋ยวตกเทรนแต่ตอนนี้ก็สงสารตากล้องแล้วนะ
ก็คุยไปก็เมากันยาวก็คือ
โอ้ สงสารตากล้องแล้วนะ
แต่ก็คือ แขนเป็นตะคริวแล้วนะล่าสุด
เออล่าสุดก็แขนเป็นตะคริวแล้วนะตากล้อง
ประมาณนี้เนาะน้องฟ้าทริปนี้ก็มาประมาณนี้ใครที่สนใจนะคะ
อ๋อ โอเค
อยากเอารถกับซูซูซูอยากเอาละแป๊บนึง
อยากออกรถซูซูกิ ติดต่อเราสองคนได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ด้านล่างเลยนะคะชอบคนไหนนะก็ซื้อกับคนนั้นนะคะ
ใช
แต่พวก่เราก็ไปด้วยกันแบบ full team จะเจอหน้าพวกเรานะคะ
ไปด้วยกันเป็น full team
ก็สนใจรุ่นไหนของซูซูกิก็ทักมานะคะ
ทักมาเลย
หรือว่าอยากถามรู้จักไฟแนนซ์นะคะเครดิตต่างๆ
ได้
การทำงานต่างๆ ก็ทักมาเมาท์มอย หรือว่ามีอะไรอัปเดตกับซูซูกิก็มาเมาท์มอยกันนะอยากให้เราแบบว่ามันไปตรงได้ไหมคุณเราขับให้ดูซิไปขึ้นเนินได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็
ได้เลย เอาขับมาที่บ้านให้ลองซิ
อ๋อได
ได้นะได้นะ
้ คิดเงินไหมคะถ้าไปฟรีเป็นหลอก test drive ก่อน
Test drive เนี่ยขอบอกก่อนว่าถ้าบริเวณกรุงเทพแถวปริมณฑลเราไม่คิดเงิน
ใช่ค่ะ อือหือแต่จังหวัดเหรอ
แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยเราอยากให้
แค่ขอนแก่นไงค่ะ
พักก่อนนะแม่เอ้ย <laughs> แม่เอ้ยพ่อเอ้ย
แค่ขอนแก่น ขอนแก่นต้องพัก
พักก่อน
ต้องยกมือลูกค้า
แต่ว่าถ้าเป็นแบบโซนแบบชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้จ้องเข้ามาก่อน
ได ชลบุรีทักอะไรอย่างเงี้ยพัทยาทักอะไรอย่างเงี้ย
จองเข้ามาก่อนสัก1,000ลอง test drive ก่อนถ้าไม่โอเคคืนจองไหม
คืนจองค่ะและประกันว่าคอชุมของเรานะคะไม่ตุกติกเงินลูกค้าแน่นอนนะทุกการซื้อหมายความว่าลูกค้าต้องพึงพอใจในการซื้อพวกเราจริงๆและประกันว่าแบบเอ้ยจองมาแบบรับจองแล้วก็มาตุกติกลูกค้านะคะ
ทันที ถูกต้อง ว่าไม่คืนไม่คืน
APY ของเราค่ะการันตีนะคะว่าเราไม่ยึดเงินลูกค้านะคะถ้าลูกค้าไม่พอใจจะซื้อเนาะ
ใช่
ประมาณนี้
เราคืนทุกเคสไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านเราก็คืนลูกค้าเปลี่ยนใจก่อนจัดไฟแนนซ์เราก็คืนหรือลูกค้า
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
test drive แล้วไม่โอเคเลยไม่ชอบอะไรเงี้ย
ไม่ มันไม่ได้อะค่ะ มันไม่โดนเลยอะ
แบบเครื่องมันเล็กแต่ก่อนเคยใช้เครื่อง 1,500 2,000อะไรอย่างเงี้ยมาใช้เครื่อง1,000ไม่ได้อะไรเงี้ยื
เอ อ อ
ก็เราก็คืนจองทันทีแล้วแต่มันเป็นความสะดวกใจของลูกค้าเนาะ
ม ใช่นะคะ
ขออย่างเดียวว่าจัดไฟแนนซ์ถ้าไฟแนนซ์ผ่านลูกค้าไม่รับอย่างเงี้ยเราไม่คืน้แน่ๆ
มันบ่ได นะลูกค้าจ๋าอย่าใจร้ายเนาะ
แล้ว ใช่แล้วก็จะมี
พวกเราพยายามสู้ชีวิตนะ แต่ลูกค้าก็สู้
ใช่ชีวิตมันก็สู้กับเรา
<laughs> มันเศร้านะ
มันเศร้านะคุณแพรว
ลูกค้านะคะ มาจองพวกเรานะคะ อย่าเทพวกเราเลย
อย่าเทนะบางทีนะแต่งรถเรียบร้อยแล้วลูกค้าบอก คุณแพรว
นะ
ไม่มีตังค์
ไม่ทันลูกค้า
ต้องทำไง พักไว้ก่อนได้ไหม
โอ้ยจะตักแล้วนะคะคุณมาแล้วเงินจองอะของเงินจองคืนด้วย
แค่นี้นะคะคุณพลอย <laughs> ตัดสายทันที
ตูดตูดตูดเฮ้ย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาเมาส์ประมาณนี้เนาะ
ตัดสายทันที เมามอยเมามอยแหละ
ใครที่สนใจก็ทักมานะคะ
ใช่
ที่เพจของเราเนาะด้านล่างนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ด้านล่างเลย
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตเดี๋ยวไปพาน้องฟ้าไปชมเขื่อนแต่ว่าลองเอ้ย
ปรับเบาะหลัง
เอ็นหลังกันก่อนปวดหลังมาก
ดูนกดูไม้
ดูนกดูไม้
ดูเขื่อน4 ทุ่มไหม
มันมืด ต้องอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยนานเลย4 โมงเลยนะ
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานต่อไม่ไรกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้พวกเราขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ
โอเคค่ะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสองสาวพาทัวร์นะคะ
ไปค่ะ
บายบาย
ได้สบายป่ะ
ได้นะเนี่ย
โอ้ได้
ได้นะ
ลำบากเลย
ใครชอบเราสองคนนะ จ้างเนี่ยพรีเซนเตอร์เข้าได้นะขนมน้ำเนิ้มเนี่ย
เออนั่นไม่จริงนะ